สวัสดีนะฮะชาวราศีมิถุน ดาวพระราหู เอางานแปลกๆ เอางานใหม่ๆ เอาเรื่องประหลาดๆนะครับมาให้ทำแล้วงานใหม่ๆ งานแปลกๆ เรื่องประหลาดๆที่เรากำลังจะได้ทำล้วนได้รับเงินได้รับค่าตอบแทนได้รับทรัพย์สมบัติกลับมาตามที่ต้องการนะครับเป็นเรื่องดีงามอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะชาวราศีมิถุนที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะงานเยอะมากแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยนะครับ ทีนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ยส่วนใครก็ตามที่ว่างงานอยู่และไม่ได้ทำงานเวลาดาวราหูเข้าไปอยู่ในกรรมะเข้าไปอยู่ในอาชีวะสภาพเนี่ยสุดท้ายก็ต้องหาทำธุรกิจเสริมสุดท้ายก็ต้องหาทำธุรกิจที่เป็นรายได้เสริมอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะคนเราถ้าจะมีตังค์เพิ่มโดยไม่ทำงานเสริมเนี่ยเป็นสมการที่ผิดพลาดนะครับ